เอาหนึ่งรอบครับ
โอ้ยาวมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสะใภ้บ้านทุ่ง อี พี ที่ ห้า วันนี้เราจะมาทำ เหนียวหลามบ้านเรานะคะ หรือว่าข้าวหลามนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ที่สำคัญสำคัญนะ ก็จะมี กระบอกไม้ไผ่ นะคะ ข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว วันนี้เราจะมาเตรียมทุกอย่างกันนะคะ ที่บ้านของเราเองนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อที่ไหน ตามมาเลยค่ะ ว่าเราจะต้องไปทำอะไรบ้าง ตามมาค่ะ อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่บริเวณบ้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราเริ่มมาจากการตัดไม้ไผ่กันก่อนนะคะ ตรงนี้เลย
อ่าตอนนี้ ตอนนี้ ใบรุ่นไม่แล้วตอน
ตอนนี้เราก็ได้กอไผ่ขนาดที่ที่เราต้องการแล้วนะ ส่วนปลายนะคะ เราไม่ไม่ได้ใช้ก็ตัดออกนะคะ จะใช้ ส่วนโคน <laughs> ส่วนปลายตรงนู้นเราจะใช้นะคะ ก็ให้น้องตัดให้เยอะ <laughs> แต่ว่า ลำมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก็ตัดยากหน่อย
เกลียดเลยวะ
ใบมันนะ
กิ้งรวม
จริงมัน
กิ้งเดี๋ยวไล่ดิเต็งเกลียดเลย
หาปลามาเนี่ย นี่
เดี๋ยวออก
เอาหนึ่งรอบครับ
เดี๋ยวปล่อยก่อน
ติด ตอนนี้เราก็ได้ไม้ไผ่มาแล้วนะจ๊ะ เราจะเลื่อยส่วนที่เฉพาะที่เราเอาไปใช้นะคะ จะได้ไม่ต้องแบกกันหนักทั้งอันยาวๆนะ
อืม
เช่นกัน
ลงไว้ที่เลย
ทางนี้
ก็ใส่นี่ก่อน
ทางนี้นะ
อืม
ไอ้นี่จะได้สักกี่บอกแล้วไหม
โอ้ทีนี้ ถ้าเนี่ยสองโลน่าจะเจ็ดบอกบอกมันไง
อ๋อคือนี่หนึ่งใช่ไหม
คือถ้าว่าถ้าว่าบอกเล็กแต่เนี่ยคือจะเนี่ยสองโลจะได้เป็น สิบเอ็ดสิบสองบอก
อันนี้ก็บอกละร้อย <laughs> เอาอันนี้ห้าสิบบาท ตอนนี้เราก็ได้ไม้ไผ่มาพร้อมแล้วขาดก็แต่มะพร้าวนะคะเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวมะพร้าวกันค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใบกล้วยนะเมื่อกี้ลืมไปนะคะใบกล้วยเราก็ไว้ทำจุกที่ปิดตัวกระบอกข้าวหลามนะเดี๋ยวเราจะมาตัดใบกล้วยกัน ไหนดี อันไหนดีอันไหนดีอันนี้ เดี๋ยวเราจะตักน้ำกะทิ ที่เราใส่ เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะเพื่อปรุงรสแล้วแล้วก็ใส่ลงไปในกระบอกนะ ก็แม่ว่าค่อยๆใส่นะคะให้ น้ำกะทินี่มันเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็จนมันปริ่มตัว ตัวตัวข้าวเหนียวนะคะก็ได้ เรากำลังทำ จุกใส่ลงไป <laughs> ในในกระบอกข้าวหลามนะคะก็ใช้อะไรอะขวดเปล่า <laughs> แล้วก็ใบกล้วยนะคะ จุกให้ให้ทำให้พอดีอ่ะอย่าให้หลวมนะคะกำลังหัดทำ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอไฟแป๊บนึงนะคะและที่รออย่างก็รอกิน <laughs> ที่จริงอยากกินตอนที่ที่ดิบๆเลย <laughs> อยากชิม อ้าวขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลาม <laughs> ข้าวเหนียว
ว่ามาในเลยบุญตั้งบนตั้งบนเบื้องนี่ก็ได้นะ
นั่งบนเบื้องอะค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำ ข้าวหลามแล้วนะคะ ข้าวหลามที่เราเตรียมใส่กระบอกแล้วก็ปิดจุกเรียบร้อยเนี่ยเราก็ เอามาหลามนะคะ ด้วยถ่านนะคะ ก็ต้องวางให้แน่นๆติดๆกันอย่างนี้นะคะ เพราะบางทีลมมันพัดแรงนะมันจะสุกช้า ก็เราจะหลามไว้ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็เราก็มาดูว่าโอเคด้านด้านที่โดนไฟเนี่ย หาได้หรือยังนะคะถ้าได้ก็เราก็พลิกสลับด้านกัน แล้วก็วิธีการที่จะดูว่าข้าวเหนียวสุกหรือยังนะคะเราใช้ไม้จิ้มลงไป ถ้ารู้สึกว่ายังแข็งๆยังกึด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 เงี้ยก็คือยังไม่ได้นะคะแต่ถ้าจิ้มลงไปแล้ว นิ่มทะลุปุโปรก็ได้นะคะพร้อมกินเลย แต่คาดว่าน่าจะนานหลายชั่วโมงหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าจำนวนกระบอกของเราอ่ะมันน้อยนะคะ พ่อบอกว่ามันจะสุกยากสักหน่อย ถ้ามันมีหลายๆกระบอกเบียดๆกันเนี่ยก็จะสุกเร็วนะคะ ต้องใช้ความชำนาญการนะคะแล้วก็ผู้ชำนาญการ เราก็ชำนาญเหมือนกันชำนาญกิน
ยิ้มมั่งนะ
เฮ้ย กูลีเด้อ
เออ
ยิ้มสวยอายิ่งเลยเนี่ยน้ำร้อน
มันร้อนมันร้อนเลยเนาะ มาแล้วจ้า เหนียวหลามที่รอคอย ไม่ช้านะคะชิม ยังร้อนอยู่ อืมอร่อย ตรงเนี้ยที่หัวหัวมันอ่ะ มันจะมีกะทิมันๆอยู่ตรงนี้อร่อยมาก ก็วันนี้เพื่อนๆก็จะได้เห็นเนาะว่ากระบวนการการทำ ข้าวเหนียวหลามเนี่ย มันมีหลายขั้นตอนมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใครที่ว่า ไปเจอแม่ค้าขายอยู่เนี่ยก็อย่าต่อราคาเยอะเนาะมันทำยาก ขนาดว่าเฉพาะหลามเนี่ยก็มากกว่าสองชั่วโมงนะคะยังไม่รวมการไปตัดไม้ไผ่ เหลาไม้ไผ่แช่ แช่ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ขูดมะพร้าวคั้นกะทิ หลายๆอย่าง เพราะที่จริงอะขนมไทยส่วนใหญ่ก็จะ มีขั้นตอนเยอะนะคะแล้วก็ต้องใช้ฝีมือเยอะนะคะใครไปซื้อเหนียวหลามก็ ซื้อซื้อเลยนะไม่ต้องต่อราคาเยอะนะคะ <laughs> เห็นดูไหมคะ งานวันนี้วิวก็ขอจบคลิป เหนียวหลามบ้านเรา เพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย